น้ำแบบชิวๆนะครับ ครับ โหรดน้ำใหม่นะฮะ นี่ฮะต่อไปนู่นเลยนะครับ ต่อจากปั๊มจุ่มนะครับ ต่อจากปั๊มจุ่มครับ แปลงลุงหมีนี่ต่อจากปั๊มจุ่มนะครับ นี่ก็มารด อ้อยนะครับ อ้อย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะฮะ เดี๋ยวปรับให้เขา ตั้งตรงหน่อยนะครับ สับปะรด นะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ก็ ทำกันไม่ยากนะครับปั๊มจุ่มนะฮะ โอเคงามๆกันไปนะครับ ก็ สับปะรดนะครับ ใครที่มีพื้นที่ว่างนี้แนะนำเลยปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นน้อยหนานะครับ นี่ก็สั่งของ น้อยหนาฝ้ายนะครับ ของสวน ลีลาวดีนะครับ ก็ เป็นสวนอีก สวนหนึ่งที่แนะนำนะครับ ก็เจ้าของก็ยัง หนุ่มๆวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่นะครับ แต่ว่า มีความรู้ดีนะครับ ไม่รู้นะฮะ วืดบื้อเลยครับวืดบื้อเลย นะครับ รดกันเพลินๆนะครับง่ายๆนะครับ เราเป็นไดโว่ดีกว่าที่จะต่อเป็น BC อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเราตัดหญ้าไปแตก นะครับ เราก็ ใช้อย่างนี้เลยนะครับ ใช้สายแล้วก็ต่อปั๊มจุ่มเอานะครับ ก็เดินรถเอาง่ายๆนะครับ รดน้ำอันนี้อ้อยนะครับอ้อย คั้นน้ำนะครับ ลุงหมีก็ซื้อมาปลูกนะครับ นี่ส้มโอ สวนจากสกลนะครับ สั่งมาจากลาซาด้า ต้นใหญ่โตสมบูรณ์นะครับนี่ ว่าเขาทน รอดได้ไหมเนี่ยนะครับ ให้น้ำอย่างเดียว นี่ก็เป็นพวกกล้วยไข่กล้วยเล็บมือนาง มะยมชิดนะครับ สมบูรณ์ดีครับ สมบูรณ์ดี นี่ก็ฝรั่งแดงสยามนะครับ ฝรั่งแดงสยาม กล้าเพาะเมล็ด นะครับ อันนี้ต้นอะไรเอ่ยฝรั่งอะไรเอ่ย นี่หวาน นะฮะ นี่แป้นหวานพิรุณ รอดละนะครับ นี่จะเป็นกล้วยเล็บมือนางกล้วยไข่ นี่กล้วยงาช้างนะครับ เดี๋ยว รสชุ่มนิดนึง นี่อะไรนี่อะไร นี่ฝรั่งอะไร สาลี่แน่เลย นี่สาลี่ทอง นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ นี่จะเป็น มะพร้าวน้ำหอม นะครับ สีทองสีทอง สลับกันไปนะครับ ผลไม้อันนี้ก็ ขนุนไร้เมล็ดนะครับ เพชรน้ำผึ้งไร้เมล็ด นี่ก็กล้วยน้ำว้านะครับ ดูอะไรครับ นี่ กิมจูครับกิมจูออกลูกแหละ ก็ เนี่ยนะครับ เราอยากให้ ต้นแม่เขาเอาอาหารมาเลี้ยงนะครับเราก็เด็ดยอดที่เลยจากลูกเข้าไปเนี่ยนะครับปลายยอดเนี่ย รูดใบทิ้งเลยนะครับ ครับไม่จำเป็นละนะฮะรูดทิ้งก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะได้ต้นเขามาเลี้ยง นะครับมาเลี้ยงลูกเขาเนี่ย ลูกเขาจะได้ใหญ่ นะครับ ก็ลดไป แนะนำนะครับปั๊มจุ่มนะครับ ตัวละ1,000 กว่าบาทเอง750 บาท นะครับแล้วก็ต่อ ท่อ2 นิ้วนะครับ PVC ออกมาแล้วก็ค่อยมาลดเหลือครึ่งนิ้ว ครับก็ต่อเป็นสายยางเอา นะครับ สวนไหนมีแหล่งน้ำอยู่แล้วนะฮะขุดน้ำขุดอะไรอยู่แล้วก็ จัดไปนะครับ นี่สวนลุงหมีก็จะเป็น ฝรั่งนะครับแซมด้วยสับปะรด ผลไม้ฝรั่งนะครับขนุน ส้มโอน้อยนานะครับ แล้ววันนี้ก็เอาโกโก้มาปลูกลองดูนะครับ โกโก้นะฮะ เป็นฝรั่งอะไร หวานพิรุณนะครับอันนี้หวานพิรุณ ตัวนี้จะเอาเป็นฝรั่งแบบฝรั่งไทยนะฮะ หวานพิรุณมั่งสาลีทองมั่งนะครับ หวานพิรุณก็จะเป็นแบบ อาจารย์จากเกษตรกำแพงแสนเขา วิจัยออกมานะครับ แล้วก็ปลูกง่าย อันนี้ก็จะเป็นมะยงชิด ลดนิดหนึ่ง ชุ่มๆไป นะครับ เดินเดินลดไปนะครับ ยังไงก็ ลองไปทำดูนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ นี่ครับ ต่อเป็น เกลียวนอก2นิ้วนะครับ ต่อเข้าตัวปั๊มนะครับ แล้วก็ ต่อท่อ2นิ้วออกมานะครับ แล้วก็เป็นลดมาเหลือครึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ต่อเป็นสายยางออกมานะครับ ปลายท่อก็มีวาล์วหน่อย นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ยังไงก็ ลองไปทำดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมีเกษตรช่างด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย